พี่เป็นเสื้อผ้าลูกไม้เนื้อนิ่มเลยแบบนี้เลยนะคะ พี่งานเป็นคอกลมนะชายเสื้อนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะไม่ได้ตัดชายตรงงานเป็นงานตัวแพงนะคะ พี่ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่ลูกไม้ทางด้านหน้าและด้านหลังนะงานเป็นคอกลมนะคะ พี่พี่ดูนะทรงสวยมากๆแขนนะคะใส่สบายนะงานของสาวอวบลูกไม้เนื้อไม่สากเนื้อไม่คันและซับในนะคะพี่ทั้งหน้าและหลังเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เนื้อผ้ามีน้ำหนักนะผ้าดีใช้งานเกรดขายส่งนะคะผ้าดีมากๆนะ ให้พี่แค่นะคะพี่สองหนึ่งเก้าพอพี่กับงานลูกไม้นะเสื้อลูกไม้แบบนี้นะให้แค่สองหนึ่งเก้านะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้า พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีนะคะพี่อาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะพี่สั่งซื้อย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับนะคะพี่จะเป็นสีม่วงตัวนี้ขอเรียกสีม่วงนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วให้แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นสีม่วงนะคะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองทองนะลูกค้าให้แค่สองหนึ่งเก้าค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มนะคะพี่ตัวเนี้ย ขอเรียกสีส้มชานะคะพี่มันไม่เข้มมากถึงส้มอิฐนะมีส้มเดียวนะคะพี่เป็นส้มชานะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีโอรสนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูซับในก่อนซับในอย่างดีค่ะพี่เนื้อหนาอย่างดีผ้าไม่คันผ้าดีมากๆแล้วพี่ดูชายเสื้อนะตัดชายแบบนี้งานสวยมากๆให้แค่สองหนึ่งเก้านะคะพี่สีนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีโอรสนะคะพี่สีโอรสนะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับนะอ่ะสีนี้ก่อนสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับนะคะพี่พิมพ์สีกรมนะตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะพี่ให้แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นนะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่สีนี้ขาดไม่ได้เลยสีที่ขายดีนะสีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีกลีบบัวค่ะพี่ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นเสื้อนะลูกไม้แบบนี้เลยค่ะพี่เสื้อลูกไม้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะงานป้ายอย่างดีนะคะพี่ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะพี่ ถ้ารับสีนี้พิมพ์สีกลีบบัวค่ะโอ้ สีกลีบบัวนะคะพี่ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะตัวนี้จะเป็นสีกรมเนื้อแบบนี้เนื้อผ้าดีมากๆสีกรมค่ะสองหนึ่งเก้านะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะตัวนี้จะเป็นโอรสนะคะพี่ สีนี้ค่ะพี่ จะเป็นสีส้มนะคะพี่มีสีส้มเดียวนะขอเรียกส้มชานะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ขอเรียกสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่ตัวนี้นะเป็นแบบคล้ายๆกับสีเหลืองทองอะแหละพี่คือเราสามารถเรียกได้นะคือขอขอให้เออเข้าใจนิดนึงนะคะพี่คือแม่ค้าก็มองสีไม่ค่อยออกนะลูกค้า และสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีม่วงนะคะพี่ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่